Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็เป็นเก๋ง ห้า ประตูกึ่งกึ่ง crossover นะฮะ ต้องใช้คำว่ากึ่งกึ่งยังไม่ถึงกับ crossover เต็มตัวนะฮะ ก็จะมีความผสมผสานกันระหว่างเก๋ง ห้า ประตูในสไตล์สปอร์ตกับ crossover นะฮะ ก็จะเริ่มปี สองพันยี่สิบ นะฮะ จนถึงปัจจุบันเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า อ่า โอเคนะ เติมได้ถึง อี แปดสิบห้า ด้วย เกียร์ออโต้ หก สปีดนะฮะ อัตราสิ้นเปลือง ซี เอ็กซ์ สามสิบ สิบห้า โลลิตร สิบสี่ สิบห้า โลลิตรเนาะ ข้อดีก็คือเรื่องความแข็งแรงนะครับ เข้าไปนั่งนี่เราจะสัมผัสได้เลยว่า โอ้โห body นี่แบบแข็งมากนะครับ แล้วก็แน่นเกาะถนนนะฮะ ขับนี่แบบหนึบเข้าโค้งแรงๆนี่โหมั่นใจมาก แล้วก็อัตราเร่งดีนะ แล้วถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวกับสมรรถนะถือว่าประหยัดนะ สิบห้า โลลิตรใช้ได้ แล้วก็ออปชันให้มาเยอะนะครับ อันนี้คือข้อดีนะ ส่วนข้อด้อยนะฮะที่อาจจะไม่ค่อยชอบคือ Mazda เป็นค่ายหนึ่งที่ออกแบบมาด้านหลังได้นั่งได้อึดอัดมากแคบ คือ body ด้านนอกเนี่ยใหญ่บวม แต่เข้าไปนั่งเหลือกระจิ๊ดเดียว ต้องยอมรับตรงๆว่า Mazda ปัจจุบันเป็นแบรนด์ขาลง เพราะฉะนั้นศูนย์จะเริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะนี่คืออย่างที่สองเนาะแล้วก็พอน้อยลงเนี่ยไม่ว่าเวลาจองคิวเข้าศูนย์เนี่ยนาน บางศูนย์นี่โอ้โหต้องจองล่วงหน้า สอง อาทิตย์เงี้ยมันไม่มีแบบว่า walk in คือมีแต่ว่าน้อยแค่บางสาขาที่ walk เข้าไปแล้วรอได้เลยนั่นน้อยมากนะครับอย่างต่อมาอะไรไม่รู้จะทำแพงไปไหนไม่เข้าใจ <laughs> ถ้าทำแพงไปเพื่ออะไรเนี่ยขายรถแล้วก็มามากะขายกับกะกำไรอะไรอะไรแพงแพงกว่าค่ายอื่นเยอะ แล้วก็อาการประจำรุ่นกระจกข้างนี่ไม่รู้เป็นหาอะไร เดี๋ยวพับข้างไม่พับข้างข้างหนึ่งเข้าข้างหนึ่งออกเฟืองรูดง่ายมากเครื่องเกียร์อะไรเนี่ยเท่าที่ซื้อมาไม่เคยเจอพัง ไม่เคยเจอเสีย ความร้อนขึ้นอะไรไม่เจอ อาจจะยังใหม่อยู่เพราะรถมันเพิ่ง ห้า ปี อาจจะยังใหม่อยู่ระยะยาวต้องดูกันอีกยาว ปัจจุบันต้องบอกว่าราคามือสองน่าสนใจ เพราะว่าลงกันมาเละเทะมากจากล้านต้นล้านหนึ่งล้านสองตัวท็อปล้านหนึ่งล้านสองเนาะไม่ท็อปก็เก้าแสนปลายเดี๋ยวนี้เหลือกัน ห้า บวกลบแค่นั้นเองเรียกว่าลงมากันครึ่งต่อครึ่งแล้วรถแค่ ห้า ปีอยู่ พอเล่นได้แต่ทำใจนะเรื่องราคาในระยะยาว สู้แบรนด์ใหญ่ไม่ได้แน่แต่สองทำใจเรื่องอะไหล่แพงกว่าค่ายอื่น เป็นรถที่กินยากอยู่ยาก ไม่เชิงกินยากอยู่ยากเขาเรียกว่าลูกคุณหนูอ่ะต้องใช้แต่ของดีๆ ต้องใช้แต่ของเกรดพรีเมียม ต้องใช้แต่ของแบรนด์เนมนะเออนั่นแหละ แล้วเป็นเป็นรถที่แบบว่าค่าใช้จ่ายมันสูงอ่ะค่าเลี้ยงดูปูเสื่อมันสูง แต่ถ้าแลกกับสมรรถนะการขับขี่กับราคาที่ลงมาเกินครึ่งพอได้ แต่ทำใจว่าถ้าคุณเป็นคนแบบสายมัธยัสถ์ประหยัดก็ไม่เหมาะ แต่ถ้าคุณเป็นคนแบบเน้นสมรรถนะลงยอมลงทุนนะ ยอมเปลี่ยนเข้าศูนย์ service ถึงถึงยังได้อยู่ยังได้อยู่ พอเล่นได้ทำใจเรื่องราคาและค่าอะไหล่นะจ๊ะ
สิบเก้า ศิลปากรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกัลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา